ได้บุญมหาศาล แม้ไม่ได้ทำทานสักบาท บาทเดียวก็ไม่เคย แต่ได้บุญเยอะมาก มาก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 ทำยังไงทำอะไร เดี๋ยวเตยมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเผือกสีขาวนะคะ มีเด็กหนุ่มคนนึงชื่อมัทธากุณดลี มีพ่อแม่เป็นพราหมณ์ที่ร่ำรวยมาก แต่ขี้เหนียวสุดๆ จนชาวบ้านพากันเมาส์ค่ะ ต่างตั้งฉายาให้ว่าพราหมณ์ขี้งกนั่นเอง ขี้งกขนาดไหน ขนาดว่ารักลูกชายมากๆ อยากจะให้ใส่เครื่องประดับไม่น้อยหน้าใคร แต่ก็กลัวเสียค่ากำเนิดค่ะ ก็เลยเอาทองแท่งเนี่ยมาตีเองแผ่ให้เป็นแผ่นๆค่ะ กลายเป็นตุ้มหูทองเกลี้ยงๆให้ลูก พออายุ สิบหก มัทธกุณดลีเกิดป่วยหนัก แม่ก็ขอร้องให้ พ่อพาลูกไปหาหมอเถอะ พ่อก็กลัวแต่จะเสียเงิน ก็เลยทำเป็นไปตีมึนตีสนิทกับหมอนะคะ ไปถามว่าหมอถ้าคนเนี่ยเป็นอาการแบบนี้หมอรักษาเขายังไงหรอ และตัวเองก็ไปหาเก็บใบไม้เก็บรากไม้มาต้มยาให้ลูกกินเอง ปรากฏยิ่งกินยิ่งทรุด การรักษาแบบหมอเถื่อนของพ่อไม่ได้ผล ลูกต้องไม่รอดแน่ แต่พราหมณ์คนนี้กลับคิดว่าลูกป่วยขนาดนี้ก็ต้องมีคนมาเยี่ยมแน่ๆ แล้วก็ต้องเห็นสมบัติในบ้านของเรา ถ้าอย่างนั้นเราเอาลูกไว้ระเบียงนอกบ้านดีกว่า แต่เรื่องทั้งหมดนี้ปรากฏในข่ายพระญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ท่านจึงอยากที่จะมาโปรดชายหนุ่มผู้อาภัพผู้นี้ จึงเดินทางมาถึงหน้าบ้าน แต่มัทธากุณดลีกลับนอนตะแคงหันหน้าเข้าฝาบ้าน ท่านก็เลยเปล่งรัศมีกายวาบหนึ่ง ชายหนุ่มแปลกใจนั่นแสงอะไร จึงพลิกตัวมาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงคิดว่าพ่อเราเป็นคนเช่นนี้ ทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะถวายทานฟังธรรม หรือแม้แต่ตอนนี้ที่จะยกมือไหว้ก็ยกไม่ไหว จะทำยังไงดี จึงน้อมใจให้เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านก็รับรู้ในจิตที่เลื่อมใสของเขา และเขาก็ได้ละโลกไปในวินาทีนั้นเอง ด้วยบุญที่เลื่อมใสสุดหัวใจเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เมื่อเขาตายไปบุญจึงส่งให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดี ได้เป็นเทวดามีทิพยวิมานอันสวยงามนั่นเองค่ะ และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่า แค่นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก็ได้บุญแล้ว แต่อยากให้คิดว่าพระพุทธเจ้ามีคุณมหาศาลต่อชาวโลกนะคะ ท่านตรัสรู้ให้ชาวโลกได้เจอหนทางแห่งการพ้นทุกข์ และก็ได้บำเพ็ญบารมียาวนานอย่างที่เราคาดไม่ถึง ด้วยพระปัญญาด้วยความบริสุทธิ์ด้วยมหากรุณาของท่านนะคะ ทำให้ท่านเป็นแหล่งของบุญที่บริสุทธิ์มากๆ แค่นึกถึงท่านเราก็ได้บุญแล้วแล้วเราจะไปทำจิตที่เลื่อมใสแบบมัทธกุณดลีได้ที่ไหน ทำได้ยังไง ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้เตยมีวิธีการมาบอก เพราะใกล้จะถึงวันมาฆบูชาแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายที่จะทำบุญ แต่ก็สามารถทำสิ่งหนึ่งที่ได้บุญได้ และเตยมีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับเพจธรรมะอื่นๆ และเหล่ากัลยาณมิตรญาติธรรมทั่วโลกนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาทำจิตให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย โดยการจุดประทีปผ่านซูมในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ และจะมีการถ่ายทอดให้เสมือนว่าทุกคนได้บูชาเจดีย์ทั่วโลกเลย ที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถจองเป็นเจ้าของโคมออนไลน์ได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ และเราจะมาจุดร่วมกันในวันจริง โดยเข้าผ่านทางลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และเรื่องของการทำบุญ ถ้าชาติหน้าไม่มีจริง ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อย่างน้อยชาตินี้เราก็ได้ทำดีแล้วก็มีความสุข แต่ถ้าชาติหน้ามีแล้วเราไม่ได้ทำบุญ นั่นแหละค่ะ เดือดร้อน และถ้าเห็นว่าดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดู แล้วก็กด follow กด subscribe เพจเผือกสีขาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ